รายการที่เราดูไปทั้งหมดเนี่ยนะครับมันยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับ2เหตุการณ์ใหญ่ๆเลย คือรายได้กับค่าใช้จ่ายนะครับ โอเคทีนี้ข้อตั้งแต่รายการ12เป็นต้นไปเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับบัญชีรายได้กับค่าใช้จ่ายนะครับทีนี้เรามาทำความเข้าใจความหมายของรายได้กับค่าใช้จ่ายก่อน รายได้นะครับกับ ค่าใช้จ่าย เอาคำว่ารายได้กับค่าใช้จ่ายก่อนนะครับรายได้กับค่าใช้จ่ายเนี่ยมันคือกระแสเงิน ที่จะเกิดขึ้น เมื่อเราทำธุรกิจ นะครับ พอเราทำธุรกิจอ่ะคือถ้าเกิดเราเปิดร้านเฉยๆ นะครับเปิดร้านเฉยๆไม่มีลูกค้าเปิดร้านเสริมสวยไม่มีลูกค้า มันก็คือเปิดอยู่อย่างนั้นนึกออกไหมมันก็ มีสินทรัพย์หนี้สินทุนปกตินะครับ แต่รายได้กับค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเกิดขึ้นขณะที่เรามีกิจกรรมในร้านนะครับหมายถึงกิจกรรมทำผมนะลูก ไม่ใช่กิจกรรมอย่างอื่นในร้านทำผม ไม่ใช่ร้องคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่มันหมายถึงว่ากิจการของเราเนี่ยนะครับเราทำกิจการ แล้วมีลูกค้าเข้ามาแบบนี้มันจะทำให้เกิดกระแสเงิน ที่มันไหลเข้ามาจากภายนอกนะครับ นะกระแสเงินที่ไหลเข้าในกิจการเราเรียกว่ารายได้นะครับมันคือเงินจากคนข้างนอกอ่ะ เข้ามาในกิจการนะครับมันคือ รายได้ นะ แต่ค่าใช้จ่ายมันก็จะเกิดขึ้นพอมันมีรายได้คือเงินจากข้างนอกเข้ามาใช่ไหม มันก็จะมีเงินบางตัวที่เราจะต้องจ่ายให้กับคนข้างนอกนะครับอันนี้เราเรียกว่าค่าใช้จ่ายรายได้กับค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะไม่เหมือนสินทรัพย์สินทรัพย์ซื้อมาแล้วมันยังอยู่ แต่ค่าใช้จ่ายอ่ะเราจ่ายออกไปแล้วว่ามันหายออกไปเลย นะครับมันหายออกไปเลยเช่นค่าไฟอย่างเงี้ย จ่ายค่าไฟเอาค่าไฟหายไปเลยลูกเห็นไหมจ่ายค่าเช่าจ่ายปุ๊บหายไปเลยลูก นะครับมันจะไม่ได้แบบว่า จ่ายค่าไฟแล้วมันมีกระแสไฟ เป็นตัวมาให้เราไม่ใช่ นะครับมันคือการจ่ายแล้วหายไปจ่ายเพื่อการดำเนินงานแบบนี้มันจึงเรียกว่าค่าใช้จ่าย นะครับมันจึงเรียกว่าค่าใช้จ่ายคือจ่ายแล้วจบจ่ายแล้วไปเลยนะครับรายได้ก็เช่นเดียวกันนะครับมันคือเงินที่เราได้มาจากบุคคลภายนอกนะครับดังนั้นตัวรายได้กับค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจึงส่งผลกระทบกับกิจการ ที่บัญชีที่ชื่อว่าทุนลูก เกิดรายได้นะครับก็จะกระทบทุน เกิดค่าใช้จ่ายก็จะกระทบทุน นะครับทีนี้การกระทบเนี่ยมันจึงแบ่งกันชัดเจนลูก ถ้ามีรายได้จะทำให้ทุนเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้ามีรายได้ทำให้ทุนเพิ่มขึ้น OE มันจะเป็นบวก นะครับ ในตัวของรายได้นะ เช่นกิจการรับรายได้ค่าบริการอย่างเงี้ยกิจการรับรายได้ค่าบริการ ไอ้คำว่ารายได้ค่าบริการเนี่ยมันทำให้ทุนเพิ่มนะครับ โอเคทีนี้ค่าใช้จ่ายลูก ค่าใช้จ่ายมันทำให้ทุนลดลงเช่น กิจการจ่ายค่าเช่าอย่างเงี้ยนะครับค่าเช่าทำให้ทุน ลดลง นะ ดังนั้นก็จะสรุปได้เลยนะครับรายได้ทำให้ทุนเพิ่มนะครับส่วนค่าใช้จ่ายทำให้ทุนลดจำ concept นี้ไว้นะครับเดี๋ยวข้อตั้งแต่ข้อ12เป็นต้นไปเนี่ย เราจะพูดถึงตัวรายได้กับค่าใช้จ่าย ถ้าอาจารย์พูดถึงคำว่ารายได้ นะครับถ้าอาจารย์พูดถึง คำว่ารายได้นั่นคือชื่อบัญชีนะลูกบัญชีเป็นชื่อว่ารายได้นะครับมันจะขึ้นต้นด้วยคำว่ารายได้แล้วเราค่อยใส่ว่าเป็นรายได้อะไร ส่วนค่าใช้จ่ายก็เหมือนกันมันจะขึ้นด้วยคำว่าค่า นะครับค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟ ค่าซ่อมอย่างเงี้ยค่ารถอย่างเงี้ยลูกมันจะขึ้นคำว่าค่านะครับมันจะเป็นหมวดที่ทำให้ ค่าใช้จ่ายลดลง มันจะค่าใช้จ่ายจะทำให้ทุนลดลงนะครับโอเค เราฉีกกระดาษตัวนี้แล้วก็ทานเข้าไป <laughs> จะได้จำได้เดี๋ยวเราฉีกกระดาษตัวนี้แล้วกินเข้าไปเลยนะลูกจะได้จำให้ได้มันจะได้จำได้นะครับอ่ะมาที่ข้อที่12ครับ นะครับ กิจการรับรายได้ค่าบริการเป็นเงินสด keyword ของข้อนี้นะครับมันจะอยู่ที่ว่ากิจการ รับรายได้ค่าบริการเป็นเงินสด แสดงว่ากิจการได้อะไรลูก ได้เงินสด keyword มันคือเงินสด กิจการได้เงินสดเงินที่ได้มาได้มาจากอะไรลูกได้มาจากการที่เราไปบริการเขา นะครับ เราไปบริการเขานะครับดังนั้นการบริการเนี่ยเป็นรายได้ของเรา นะครับดังนั้นรายได้จะทำให้ทุนเพิ่มขึ้นนะครับจำนวน 3,000 บาท ดังนั้นข้อนี้เวลาที่เราวิเคราะห์นะครับอันดับแรกเลยเรารับรายได้เป็นเงินสดแสดงว่ากิจการได้เงินสดก่อนเลยลูก เงินสดเพิ่มขึ้นไม่ต้องทำอะไรลูกเงินสดเพิ่มไว้ก่อน นะครับ 3,000 บาท เงินสดเป็นสินทรัพย์ครับสินทรัพย์เพิ่ม โอเคไหม เงินเพิ่มเพราะอะไรลูกเพราะเราไปบริการเขานะครับเงินเพิ่มเพราะเราไปบริการ ให้เขาดังนั้นการบริการเนี่ยเป็นรายได้นะครับดังนั้นเราก็จะเขียนชื่อบัญชีเลยนะครับว่าชื่อ รายได้ค่าบริการเขียนให้ครบนะครับ รายได้ค่าบริการ เราก็จะมีรายได้ 3,000 บาทรายได้ทำให้ทุนเพิ่มนะครับอาจารย์ขอใส่เครื่องหมายบวก นะครับถ้าเป็นรายได้นะครับ อาจารย์ขอใส่เครื่องหมายบวกนะรายได้ทำให้ ทุน เพิ่มโอเครายได้ทำให้ทุนเพิ่มนะครับ เสร็จแล้วสรุปครับ การที่เราเนี่ย รับรายได้ค่าบริการจะส่งผลให้ สินทรัพย์เพิ่มทุนเพิ่มนะครับ สินทรัพย์เพิ่ม ทุนเพิ่ม โอเคเรียบร้อยครับผม อันนี้คือกรณีที่เรา รับรายได้ค่าบริการเป็นเงินสดนะครับ เหตุการณ์วันที่13เนี่ยนะครับคือการที่เราเนี่ย ส่งบิลคือส่งเอกสารนะลูกมาเก็บเงินจ้า นี่ก็ส่งบิลไปนี่คือการส่งบิลเก็บเงินจ้าจากการที่ไปบริการจ้า นวดหน้าด้วยฝ่าเท้าเมื่อสักครู่จ้า เอาไปเลยจ้าถ้าไม่ให้จะโดนนะจ้าจะโดนนวดอีกรอบจ้า <laughs> นะครับก็ส่งบิลเก็บเงินนี่คือการส่งบิลนะครับส่งบิลเก็บเงินทีนี้ มันก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะจ่ายหรือยังไม่ได้จ่าย นะครับแต่ข้อนี้เนี่ยโจทย์เขาบอกว่ายังไม่ได้รับเงิน เรายังไม่ได้รับเงินให้บริการไปแล้วนะครับให้บริการแล้วเกิดรายได้ขึ้นแล้วนะครับเกิดรายได้ขึ้นแล้วแต่เรายังไม่ได้รับเงินนะครับ ดังนั้นลูกค้าคนนี้นะครับ พอเขาไม่จ่ายเงินเราอะเราเศร้า เพราะว่าเราต้องการเงิน เราร้อนเงินลูกนะแต่ลูกค้าไม่จ่ายเงินเราดังนั้นเราก็ต้อง แต่งตั้งตำแหน่งให้ลูกค้าซะเธอไม่จ่ายเงินฉันเหรอได้นะครับ พักเบรกตอนไหนอ๋อไม่พักแล้วพักเที่ยงเลยลูกนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้ครูพูดว่าอะไร อ๋อลูกค้าไม่จ่ายเงินนะครับลูกค้าไม่จ่ายเงินเรานะครับลูกค้าไม่จ่ายเงินเรานะครับ นะ ลูกค้าไม่จ่ายเงินเรานะลูกค้าไม่จ่ายเงินเรานะครับดังนั้นลูกค้าก็จะกลายเป็นลูกหนี้นะครับดังนั้นเราเขียนไว้เลยครับลูกหนี้การค้า โอเค โอเคนะครับผมมันก็จะเป็นรายได้นะครับ มันก็จะเป็น มันเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้รับจากลูกค้านะครับเราจึงไม่ได้รับจากลูกค้านะครับพอเราไม่ได้รับจากลูกค้าปุ๊บลูกค้าคนนั้นก็ต้องกลายเป็น ลูกหนี้เรานะครับ ก็ต้องกลายเป็น ลูกหนี้เราโอเคไหม ลูกค้าไม่จ่ายเงินเราลูกค้าก็กลายเป็นลูกหนี้นะครับทีนี้ลูกหนี้คนนี้จะต้องเกิดมีชีวิตขึ้นมานะครับลูกหนี้คนนี้มีชีวิตขึ้นมาเนาะลูกหนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรลูกเพราะเราให้บริการเขาแล้วนะครับเกิดรายได้ขึ้นแล้วนะแต่เราไม่ได้รับเงินนะครับอ่ะดังนั้นข้อนี้เราจะวิเคราะห์แบบนี้ครับ เรา ให้บริการเขาแล้วนะครับดังนั้นรายได้ของเราเกิดขึ้นแล้วนะครับ รายได้ค่าบริการเกิดขึ้นแล้ว
ในรายชื่อ คนแรกอะไม่ได้มา ที่เป็นรองเลขาไม่ได้มา
รายได้เกิดขึ้นแล้วนะครับดังนั้นรายได้ก็จะเพิ่มขึ้น 2,000 บาทเมื่อสักครู่อาจารย์ทิชัยบอกแล้วนะครับว่ารายได้ทำให้ทุนเป็นยังไงโลก เพิ่มขึ้น รายได้ทำให้ทุนเพิ่มขึ้น โอเค ตัวแรกเลยคือรายได้เพิ่มทีนี้ พอเรามีรายได้ปุ๊บเนี่ยนะครับมันต้องมีค่าตอบแทนจากรายได้ใช่ไหมไอ้ค่าตอบแทนนั้นน่ะ เมื่อสักครู่เราได้รับเป็นเงินแต่ข้อนี้เราไม่ได้เงินลูกตายแล้วเราไม่ได้เงิน นะครับพอเราไม่ได้เงินปุ๊บลูกค้าก็ต้องกลายเป็นลูกหนี้เรานะครับดังนั้นเราก็เลยจะแต่งตั้งตำแหน่งเขาเป็นลูกหนี้การค้า ลูกหนี้การค้าเป็นสินทรัพย์นะครับลูกหนี้การค้าทำให้ สินทรัพย์เพิ่ม ถูกต้องไหม ทำไมลูกหนี้เป็นสินทรัพย์จำได้ไหมลูก มันเข้าเงื่อนไข ลูกหนี้เนี่ยมันเข้าเงื่อนไขของเราเลยเนาะหนึ่งเป็นลูกหนี้เรามีกรรมสิทธิ์ในลูกหนี้นะครับมีกรรมสิทธิ์เรียกร้องให้ลูกหนี้ชำระเงินเรานะครับเกิดจากเหตุการณ์ในอดีตนะครับก็คือเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยนะครับเราเรียกเก็บเงินแล้วเขาไม่จ่ายเขากลายเป็นลูกหนี้แล้วก็3ครับ คาดว่าจะเกิดประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในอนาคตก็คือเดี๋ยวเราจะได้รับเงินจากลูกหนี้คนนี้ในอนาคตเนี่ยเห็นไหมมันครบองค์ประกอบของการเป็นสินทรัพย์เลยนะครับดังนั้น ลูกหนี้คนนี้ก็คือสินทรัพย์ของเรานะครับ ทีนี้อาจารย์ให้เราได้ดูความแตกต่างจากข้อ12กับข้อ 13มันจะต่างกันตรงที่ว่าข้อ12เราได้รับเงินจากการให้บริการ เงินเราเพิ่มข้อ13เราไม่ได้รับเงินครับแต่เราก็พอเราไม่ได้รับเงินจากเขาปุ๊บเราก็ต้องตั้งลูกค้าเป็นลูกหนี้เราก็จะได้รับลูกหนี้มาแทนนะครับทีนี้ เวลาเราให้บริการเนี่ยมันก็จะสามารถ ได้รับอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เงินสดถูกต้องไหมมันอาจจะได้อย่างอื่นมาแทนก็ได้เช่นเราให้บริการและเขาให้ข้าวสารเรามาอย่างเงี้ยโลก <laughs> เราแลกข้าวเราทำงานแลกข้าวอย่างเงี้ย เราไปให้บริการแล้วเราได้ข้าวสารมานะแล้วก็ มีข้าวสารเพิ่มอย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะเราไปให้บริการแล้วเราได้เสื้อผ้ามาแทนอย่างเงี้ย นะเราก็มีเสื้อผ้าเพิ่มนึกออกไหม กิจการเนี่ยให้บริการมันได้รับเป็นอะไรก็ได้ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นเงินสด เป็นเงินโอนได้ไหมได้โอนเงินโอนเข้าบัญชีก็ได้เงินฝากธนาคารเราก็เพิ่มขึ้นพอเวลาเขาโอนมาแล้ว นะครับเราไปให้บริการเขาแล้ว เขาให้น้ำปลาเกลือเรามาเราก็รับนะแล้วเราก็ มันก็เป็นสินทรัพย์ของกิจการที่เพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ย การที่เราให้บริการเนี่ยมันจะรับเป็นอะไรก็ได้มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามของที่เรารับมาแต่ส่วนมากเขาจะรับเป็นเงินลูก นะครับโอเคเนาะ แต่ไม่ว่าเราจะรับเป็นอะไร นะครับแต่ไม่ว่าเรา จะรับ เป็นอะไรนะครับ มีคนถามว่า อุ๊บ อุ๊ฟอุ๊ฟแต่ไม่ว่าเราจะรับเป็นอะไรเนี่ยนะครับเราจะได้รับเงินหรือไม่ได้รับเงินเนี่ยแต่รายได้ของเรามันเกิดขึ้นแล้ว นะครับพอรายได้เกิดขึ้นแล้วปุ๊บ นะครับเราก็ต้องบันทึกนะครับ อย่างที่อาจารย์บอกเนาะ รายได้ทำไมรายได้เพิ่มลูกค้าไม่จ่ายทำไมรายได้เพิ่ม นะลูกค้าไม่จ่ายทำไมรายได้เพิ่มนะครับก็อย่างที่อาจารย์บอกรายได้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับรายได้มันเกิดขึ้นแล้วเราต้องทำการบันทึกนะครับว่าเอ้ยมันเกิดรายได้นะแต่เราไม่ได้รับเป็นเงินครับเรามีลูกหนี้ วันใดที่ลูกหนี้เอาเงินมาจ่ายเรา นะครับนี่เดี๋ยวมันจะเป็นข้อ14ก็คือลูกหนี้เอาเงินมาจ่ายวันใดที่ลูกหนี้เอาเงินมาจ่ายเราหนี้ตัวนี้จะหายไปนะครับแล้วมันก็จะได้กลายเป็นเงินแทนนึกออกไหม มันเหมือนกับว่าเรามีรายได้แล้วแต่เรายังไม่ได้จ่ายเงินเหมือนเวลาเราขายของไปอ่ะให้ของเขาไปก่อนอ่ะก็คือของเราขายไปแล้วเราเลยต้องบันทึกแต่เราแค่ยังไม่ได้รับเงินเท่านั้นเอง นะครับ โอเค เกิดรายได้แล้วแต่ไม่ได้รับเงินไอ้รายการแบบนี้โลกมันเป็นระบบบัญชีนะครับที่เขาเรียกว่าเกณฑ์คงค้างนะครับเกณฑ์คงค้างเนี่ยก็คือ รายได้เกิดตอนไหนค่าใช้จ่ายเกิดตอนไหนต้องถือเป็นรายได้และค่าใช้จ่ายเกิดตอนนั้นถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับเงินหรือไม่ได้จ่ายเงินก็ตามนะครับ โอเคนะอ่ะทีนี้ จากข้อ13นะครับเดี๋ยวเราจะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากที่เพื่อนเราถามเมื่อสักครู่เลยว่าเฮ้ยต้องสรุปก่อนสรุปก่อน นะครับ สรุปการที่เราให้บริการแต่ยังไม่ได้รับเงินนะครับ นะจากข้อนี้นะครับทุนเพิ่มสินทรัพย์เพิ่มนะครับ เราจะเขียนอะไรขึ้นหน้าขึ้นบนก่อนก็ได้นะลูก ทุนเพิ่มกับสินทรัพย์เพิ่ม โอเค นะครับเรียบร้อยนะครับ พอเสร็จจากตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูข้อ14ข้อ14เนี่ยจะเป็นลักษณะที่คล้ายกันกับข้อ13นะครับ